นี่ครับมาชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานประกวดบอนไซห้วยยางนะครับ มาดูบอนไซที่ได้รางวัลกันบ้างครับตอนนี้โอ้โหก็ มีแต่ต้นสวยๆนะครับต้นนี้ก็น่าจะอยู่แถวราชบุรีเรานี่แหละครับ น่าจะของลุงมอดนะครับ สวยมากสวยมากครับต้นนี้ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ติดรางวัลนะครับสวย เพมหน้านะครับบอนไซเพมหน้าสวยอีกเช่นกันนะครับ
กี้เขาประกาศผิด ต้นนี้
โอ้นี่ครับมะขามนะครับนี่มะขาม สวยมากมะขามของ ไม้ไทยนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้โอ้โหรางวัลเต็มเลย บอนไซยอดเยี่ยมนะครับ นี่ของระยองเหมือนกันนะครับ สุดยอด โอ้ โอ้สวยมากครับต้นนี้ ก็จะน่าจะเป็นจากระยองเหมือนกันนะครับ บอนไซยอดเยี่ยมโมกยอดเยี่ยมต้นนี้ก็ อันนี้ของอาจารย์เหมือนกัน ครับ
ตอนที่ไปดูนะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ ชมรมระยองนะครับวันนี้ก็กวาดรางวัลไปเพียบเลยนะครับนี่ ยังตั้งรางวัลกันไม่หวาดไม่ไหวเลย ได้ทุกต้นนะครับทุกต้นไหมอาจารย์ทุกต้นนะครับ อ๋อมีตะโกนะครับต้นหนึ่งนี่ได้ติดรางวัล นี่ครับอีกอันหนึ่ง มะสังนะครับมะสัง ของอาจารย์เฉลียวสาย5นะครับต้นนี้ นี่ก็เป็นสวนปฏิพัฒน์นะครับ สวนปฏิพัฒน์โอ้ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่ติดรางวัลนะครับไม้ติดรางวัลอันนี้ก็เป็นเพมหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น ลิ้นซามนะครับที่ติดรางวัลเหมือนกันนะครับ นี่ต้นนี้สวยมากครับสวยมากต้นนี้ โอ้อลังการนึกว่าไม้นอก สุดยอดนะครับ นี่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับสวยมาก กลับแล้วครับ โอ้โหอัดเลยนะ ดูมาดูต้นนี้โอ้โห เอาเข้าอย่างนี้เลย ยอดเยี่ยม อาจารย์เก๊ะ โอ้มาอย่างนี้เลย โอ้ต้นนี้ ของอาจารย์เหมือนกัน นี่ครับของอาจารย์เก๊ะนะครับอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง โอ้โหนี่ครับต้องใช้ กำลังเยอะ ข้างบน โอ้ ยอด นี่ไม้จันเกะนะครับ ไปปิดประตู ไปเดินทาง มาดู บอนไซสุพรรณบ้างโอ้ ติดรถขึ้นหลังคาถ่ายได้ไหม นี่ครับชมรมสุพรรณก็ได้ไป2ถ้วยนะครับ สุพรรณ
มาสองต้น
เลยมา2ต้น
หนึ่งสองสาม
นี่ครับ2ต้น
ต้นไม้บัง
เฮียตูนเฮียเคียงนะครับนี่ กำลังถ่ายรูปกันนี่ติด2ต้นเลย ต้นทะเล อ๋อขนาดอันนี้ขนาดซอยในงานนะเนี่ย ขนาดซอยในงานยังติดรางวัลอ่ะ เฮียตูนไม่ได้โม้ นี่ครับอีกต้นหนึ่งสวนปฏิพัฒน์นะครับ ติดรางวัล นี่ครับอีกต้นหนึ่งมะขามนะครับ สวยมากนี่ที่ติดรางวัลนะครับนี่ก็มีตะโกหนูนะครับ ตะโกหนูนะครับที่ติดรางวัล ฝั่งโน้นก็จะเป็นไม้โครงสร้างนะครับ เพมหน้านะครับเพมหน้า นี่ก็เป็นเพมหน้าอีกต้นหนึ่งนะครับที่ติดรางวัล จริง นี่ก็เป็นเพมหน้าใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับที่ติดรางวัลสวยมากนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับแต่ละคัน นี่ครับบรรยากาศการเดินทาง ไปแล้ว ของอาจารย์ปองนะครับก็กำลังจะขึ้นรถแล้ว โอเคครับนี่ครับก็ จบนะครับสำหรับงานประกวดบอนไซ